ก็เลยว่า
อืม
ยังไงยังไงนี่ขออยู่ลำดับต่ำกว่าสามสิบ นะ ท่านโทนี่ก็บอกว่า อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะ
อืม
ผมก็เลย บอกท่านเกรียงว่า เดือนกุมภานี่ ผมจะไปดูงานเอ็กซ์โปที่ดูไบ นะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้นี่มีโอกาส ขอพบ โทนี่ที่ดูไบด้วย นะ
อืม
ก็อยู่ในระหว่างการประสานว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ
เสียงให้สัมภาษณ์ของวิฑูรย์นามบุตรผ่านเพจอุบลคอนเน็กสื่อท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานีนี้ถูกเรืองไกรลีกิจวัฒนะนำไปเป็นหลักฐานร้องกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง เรืองไกรระบุว่าเสียงวิฑูรย์ขณะที่ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าได้มีการขออยู่บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในลำดับที่ต่ำกว่าลำดับที่สามสิบจากโทนี่วูดซัมซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยมีนายเกรียงเป็นผู้ต่อสายตรงชัดเจนทั้งภาพและเสียงเป็นประเด็นที่ต้องขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบว่าเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยโดยนายเกรียงยินยอมหรือกระทำการอันใดทำให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดอิสระหรือไม่ ร้อนถึงชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องออกมายืนยันว่าพรรคไม่รับทราบกรณีที่ใครก็ตามกล่าวอ้างว่าเป็นสมาชิกพรรคผู้สมัครพรรคโดยไม่ผ่านกระบวนการสรรหา ยิ่งถ้ามีเงื่อนไขหรือข้อเสนอที่รับไม่ได้โดยเฉพาะเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคเสียหายนี่ก็เพียงพอที่ทำให้กรรมการสรรหาจะไม่รับพิจารณาด้วยซ้ำ ข้อตกลงที่วิฑูรย์อ้างว่าจะรู้ผลในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าหากเขามีโอกาสได้เจรจากับโทนี่จึงเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ วิฑูรย์ซึ่งอกหักจากภูมิใจไทยไปไม่ได้กับพลังประชารัฐ จึงอาจต้องอยู่ในสถานะตกที่นั่งลำบากเพราะปากพาไปอีกครั้ง
ก็ ผมผมมีผมมีหลาย หลายแนวทาง รับรองว่า แต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังค์เข้ามาแล้วต้องเอาตังค์ไปคืนอ่ะ ไม่ได้ ชนะธรรมดามันไม่เป็นรัฐบาล ถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล
หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้ระหว่างงานเลี้ยงวันเกิดพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลแม่ทัพภาคกลางกทมพรรคเพื่อไทยก็เป็นเกรียงกัลป์ตินันท์ที่ต่อสายหาคนแดนไกล จนถูกสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนำไปร้องต่อกกต.ในข้อหาเดียวกันนี้มาแล้ว สนธิยาระบุว่าขณะนี้มีคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยอยู่ที่กกต.ประมาณสิบสำนวน อนาคตทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยของวิฑูรย์นามบุตรจึงต้องสะดุดหยุดลงเพราะคำให้สัมภาษณ์ที่มีผลผูกมัดพรรคเพื่อไทยอันเป็นเงื่อนไขให้ถูกยุบพรรคได้ในอนาคต